โอ้ย มาหน่อยดิหนอนนรกมามาหน่อยวะล่ะอุ้ย อ้าวตายตายตาย
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
มามาเดี๋ยวมา
อ๋องูแม่งอย่างใหญ่ใหญ่กว่ากระโปรงกูอีก บอกเลย ดาบทรายเหรอดาบทราย
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผม jojokung วันนี้ผมจะมาเล่นเกม wormate นะครับหนอนนรกเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าอย่างแรกตั้งชื่อก่อนเลยครับบัก โจ้ผีปอบ มาบักโจ้ผีปอบครับผมปึ๊บสีอะไรดีวะสีนี้แล้วกันมาลุยเลยหนอนตัวเล็กๆนะฮะที่หนึ่งคะแนนอยู่ที่หกล้านโอ้โหใหญ่เกินไปไหมวะเนี่ยนี่หนอนหรือควายวะเนี่ยโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยโอ้โห อยู่ในดงหนอนนะตอนนี้เฮ้ยมันเริ่มขยับมันเริ่มขยับ มาหน่อยมาหน่อย มันสู้กันเฮ้ยนี่ตัวกูหรือตัวมันเอ้าตายตาย ปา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  อืม สปีดกดอะไรวะ เกือบเกือบเกือบมาดิโอ้โหสีตัวเหมือนกันก็มองกันยากนะ ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ มาหน่อยดิหนอนนรก มามาหน่อยวะล่ะ มามา แยกกันไม่ออกแล้วตัวใครเป็นตัวใครเนี่ย อ้าวตาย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 อุ้ย ดิบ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 ตัวเดียวบักโจ้ผีปอบเท่าไหร่วะเนี่ย คะแนนอยู่ที่สองหมื่นโอ้ ก็มาดีครับอุ้ย มันจะดุเดือดในขนาดนี้วะเนี่ยบักโจ้ผีปอบ ตอนนี้อันดับเราอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ เกือบไปแล้ว บักฮานี่โอ้ย ยาวอย่างกับเป็ดเลยนะครับ โอ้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 เอามาดิมาดิสู้กันหน่อยวะล่ะมาดิโอ้ยดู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  อืมไอตัวเขียวนี่มันเอาเรื่องว่ะโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่มันตายตัวใหญ่มันตายตัวใหญ่มันตาย อยู่ในดงหนอนแล้วตอนนี้เฮ้ยเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับมันเข้าช่องมะละกาไม่ได้ช่องมะละกามันแคบเกินไปมามา ตอนนี้อันดับสิบคะแนนอยู่ที่สองล้านนะครับส่วนเราอยู่ที่สามหมื่นโอ้โหต่างกันชิบหายเลยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆฮะรอกินศพอย่างเดียว มาดิอย่าห้าวเฮ้ยอย่าห้าวเฮ้ยอย่าห้าวดูรุ่นด้วยนี่ไม่ใช่เราโดนล้อมนะเว้ยทำไมตัวนี้มันยาวเร็วเนี่ย โอ้ตาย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  อุ้ยกระตุกกระตุกสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์มานี่มานี่มานี่ เฮ้ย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 ทำไมทำไมมันเริ่มเล็กลงอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ไม่คนไหนคนหนึ่งอ่ะอุ้ยตัวนั้นตายตัวใหญ่ตายอืม เฮ้ยเฮ้ยตายตายตายกดผิดกดผิด ไปกดเปลี่ยนปุ่มสลับเฉยเลยอะไรวะ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห ก็มาดีครับก็มาดีครับมาเลยครับมาเลยครับมาดิฮะอืม อุ้ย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  speed กัน speed กันในสองตัวนี้สู้กันเกือบโดนเราฆ่าแล้วนะเป้ากูว่าแล้วมึงต้องตายมึงต้องตายมาดิ อุ้ย ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ โอ้โห นาซ่ามา กู speed ไม่ได้นั่นไงเห็นไหม วัดโทอย่าห้าวเป้งไอ้น้องอย่าห้าวเป้งทำไมวัยรุ่นเมกาเหรอฮะเมกาทำไมอ๋อมาดิมาดิมาดิ มาดิ ตัวเล็กก็ฆ่าตัวเล็กก็ฆ่า โดนมันฆ่าแทน อุ้ยเกิดมากองเงินกองทองเกิดมามันกองเงินกองทอง มาดิมาดิอุ้ย แป๊บเดียวอยู่ที่หนึ่งแสนแล้วเหรออ้าวเจอตัวเดียวด้วย งงแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วนี่เราโดนตัวใหญ่ล้อมเหรอ ว่าแล้วมึงหลังกลับกิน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 ตัวใหญ่มากินหมดแล้วมาฮะบักโจ้ผีปอบอันดับที่แปดสิบเก้ามามา
สวัสดีครับผม
มา
ผมกดไปก่อนก็ได้
เออ
เข้าไป
อุ้ยมาถึงก็ได้เกือบฆ่าตัวใหญ่เวเลยมันเกิดมาไม่เฉียดตูดแค่นิดเดียวเอง
โอ้ตัวอย่างใหญ่เลยนี่
แล้วก็หดมาเหมือนอย่างน้องเหมือนเดิมหูยได้ค่าครับผม จังหวะนี้ฮะแค่ไปนูเนียกับเขาครับ
โอ้ยเหี้ย หนอนหนอนห้องกูตัวอย่างควายสัตว์ มาตัวโคตรใหญ่
มันจะตัวใหญ่อะไรขนาดนั้นวะ
ตัวใหญ่เท่าประดับขิกไอ้เหี้ย
โอ้ได้ฆ่าอีกแล้วนนท์โอ้
ใช่เหรอ
มาดิมาดิมาอีกครับโอ้ย มันฆ่าแบบคอมโบแบบต่อเนื่อง
ไอ้เหี้ยมีคนตัวเหมือนกูด้วยไอ้เหี้ยสีฟ้าเหมือนกูเลยกูจะฆ่ามัน
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยตายเลยโอ้ยอะ
มาเลยอุ้ยงูเหลืองว่ะ เจอกูจะงูขี้มันงูเหลืองมามาโอ้ยช่วงแค่มะละกาเป็นงูโปรตุเกสตัวใหญ่มากเลยนะครับ
อุ้ย เหี้ยโจโจ้มีคนตายกูคนใหญ่เลยโจ้ไอ้สัตว์โอ้ย
กินแล้วแล้ว
ตัวอย่างควายสัตว์ตาย
อุ้ยงูโปรตุเกสตายงูโปรตุเกสตาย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 เออ งูตัวใหญ่แม่งตายนนท์อุ้ยอาหารอาหารอาหาร อุ้ยอุ้ย
อาหารตกไปถึงท้อง ตายมีคนตาย
ไอ้บักโจผีปอบตอนนี้อยู่อันดับร้อยสามนะครับผม
เฮ้ยเก้าสี่ว่ะ
เอาลูกไปฆ่าคุณผู้ชมมันทำไมวะเนี่ย
ที่หนึ่งชื่ออะฮะอะอะไรสักอย่าง เออเออ ห้องไหนเนี่ย
ที่ห้ากูชื่อฮิฮิ
เหี้ย เหี้ยเลย เออกูจะฆ่าโอ้ยนี่กูไปล้านกว่าโจ้เว้ย
โอ้โหพระเจ้าโรเบล
งู งูแม่งอย่างใหญ่ใหญ่กว่ากระโปรงกูอีก บอกเลย ดาบคายดาบคายแบบไหน
อุ้ยนี่นี่งูแคะเนี่ยตัวอย่างเล็กเลยเอาเอาเอาหน่อยวะล่ะมาดิครับ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยตัวใหญ่ตายโจ้ โจ้ตัวใหญ่ตายเว้ย
กินดิกินดิ
กูฆ่าตัวใหญ่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเป๋เฉยเลย
เฮ้ยตัวใหญ่ตายเว้ยกูฆ่าตัวใหญ่ตายเว้ยโอ้เก็บ
อะไรเนี่ย อุ้ยตัวใหญ่ตายตัวใหญ่ตายนนที่หนึ่งมึงสี่ล้านวะ
แปดล้าน
เอาได้กินสองได้กินสอง
อุ้ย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 
โอ้โหเอาตัวใหญ่ตายกูว่าแล้วว่ามันต้องตายกูว่าโอ้โหตัวนี้มันมัน เรียบร้อย
ตัวเล็กแม่งจ้องเล่นงานกูไอ้พวกเด็กเปรต
ไอ้พวกนี้มันเป็นงูเปรตตัวใหญ่อย่างกับเปรตเลย
ไงชนแม่งเลย
นี่เรามาดิก็ได้ฆ่าปะล่ะ
นี่ไง เฮ้ยมีคนตายมีคนกูตายกูตาย
เอากินดิกินดิกินดิ
กินดิสัตว์เอ้ามีคนตายอีกแล้วไอ้โง่เอ้ยไอ้โง่เอ้ย
หาปอบหายหา แทบจะดูดซดดังพรวดมาเลยครับ
เออเออ
ดิฟกู ระบบดิฟกูทำงานเป็นไงล่ะ
ไอ้เดี๋ยวกูจะกูจะม้วนตัวกินมันไป
เอา เอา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 
หางกูสั้นกันทีเดียวเฮ้ยมีคนตาย
บอกตรงว่าตัวกูก็เริ่มใหญ่ละ
อะไรใหญ่วะ
จูใหญ่
อ่าไอ้งูงูตัวเล็กโคตรอันตรายเลยเหี้ย
เฮ้ย
เรามองไม่ทันเลย
เฮ้ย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 ตายกูตายในซ่องแคบมะละกานนท์
มึงตายอีกอะตายบ่อยแล้วเกิน
ที่สามกูชื่อจุดจุดที่หนึ่งชื่อกวาง
ผมกูชื่ออะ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  ดูดูดู
โอ้ยมาครับยังไม่ติดหนึ่งในสิบกับเขาบ้างเลยนะฮะ โอ้ยประเทศไทยมันโคตรโหดร้ายประเทศไทยประเทศไทยใครก็ได้ประเทศไทยใครก็ได้มาดิมาดิโอ้โหประเทศไทยมันโหจริงว่ะเอาเรื่องเลยเว้ย
โตสับ งูบาเซลว่ะงูบาเซล
ที่นี่บราซิลที่เนี่ยบราซิล
เฮ้ยมันมันกำลังกูจะฆ่างูบาเซล
มาโอ้ยที่นี่มันบราซิล
มึงรู้ตามตามตามติดชีวิตงูอังกฤษก่อน
ก็ติดจากโจโจ้เลวินเนลก็ติดทุกสถานการณ์เงือ
เดี๋ยวมันก็ตายเว้ย อ๋อ
อ่ามาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
โอ้ตอนนี้เราเจองูแคนาดานะครับทำการเกาะติดสถานการณ์ชีวิตจากโจโจ้เลวินิวส์รายงานโดยตรงจากสำนักงานศาลายาตอนนี้ทำการสู้แล้วเอาละครับตอนนี้งูแคนาดาที่หนึ่งชื่อ
อ๋อกดกดสเป
เค เอ็ม อ่ะ
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยเจ้าเจ้างูตัวใหญ่เกาะติดสถานการณ์จากโจโจ้เลวินิวส์สำนักงานข่าวโดยตรง
โอ้โห สัตว์
โอ้
โอ้ย
ยนั่นนะเอามาดิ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 อยากสู้เหรอ นี่ไงเราเป็นไงล่ะตัวใหญ่ตายตัวใหญ่ตายตัวใหญ่ตายแต่กูไม่ไม่ได้กินกูไม่ได้กินกูไม่ได้กินอุ้ยตัวใหญ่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 ตายตัวใหญ่ตายตัวใหญ่ตายแล้วตัวใหญ่ตายแล้วชิบหายหาปอบหาปอบหาเหี้ยวหาปอบหาเหี้ยวกูตายแทนเลย กูตายแล้วอ่ะ เออไม่เคยติดที่หนึ่งเขาบ้างเลยเว้ย เอาเอามาดิมาดิมาดิเรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะนี้ต้องรีบสาวรีบสาวโอ้โหสาวไม่ทันนะ
ที่หนึ่งชื่ออะไรอาร์คอาร์คตันไต
<laughs> โอ้ยเมื่อไหร่กูจะได้ฆ่าตัวใหญ่วะนะ อุ้ยตัวใหญ่ตายจริงด้วย อุ้ย
ชื่อหนึ่งชื่ออะไรนะ
ที่หนึ่งชื่อเก่ง
ที่สองชื่ออะไรเบียร์ติอะไรสักอย่างวะ
บีบีเออเบียร์รัชชัย
เออห้องเดียวกัน
เจอเพื่อนแล้วไอ้น้องมึงอยู่ไหน
กูเป็นหนอนสีฟ้าน้อยๆอยู่
นี่นี่ตัวมึงมั้ยน่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยตายสัตว์
โอ้ยเวนมาดิครับมาเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งตายก็พอ
ไม่ตายหรอกไอ้น้องคนอย่างพี่อะตายยาก ไอ้เหี้ยกูตายกูตายแล้วน
เออที่ห้องเดิมกูวะ
โอ้เหี้ยตัวใหญ่ เอ้าแตกมันแตกมันแตกมันแตกโอ้ยกิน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  ความหิวความโหยนี่ยังกระปอบ
ออนออน ออน
หักโค้งหักโค้งแล้วก็มาฆ่า
ออน
โจผีปอบอย่างโหดเลยครับตอนนี้อันดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่ครับ มาดิอุ้ยตัวใหญ่ตายตัวใหญ่ตายแต่กูไม่ตายกูตายแล้วกูไปชนเขา กับการเล่นที่แสนกากครับผม ไม่เคยได้ติดหนึ่งในสิบเขาสักทีเลยนะ
อุ้ยโอ้โหไม่เลยฟัง
คลิปนี้เดี๋ยวพอแต่เท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย เล่นกากเกินไปไม่ไหว เวรกรรม
กากจัด